มันไม่ใช่วัวนะเนี่ย
ล่มซะเนาะ
มันมันเป็นมันเป็นเจ้าตุยตุยนะเนี่ย
ล่มซะเนาะ
จะขี่มันยังไงอะ ฮะจะขี่มันยังไง
เอาขี้ขี้โอ้มึงหมาสิพาล่มขั้นเขียวพวกนี้
จะขี่มันยังไงอะ
ขั้นเขียว
ตุยเอ้ยให้น้องขี่ไหมลูก ฮะ
หมาพาล่ม มึงก็อยู่ให้น้องขี้ในเปียง
ตุย ตุยมันเนี่ยขาหักอยู่
มาขี้ทำไมยายจับไว้แล้วมาขี้ไหม มาขี้ทำไม เร็วยายจับไว้แล้วไหม
อ่ะได้สุกจับไปแล้วได้สุกจับไปแล้ว
ลูกว่าท่านขึ้นเยอะ มาทำไมมาขี้เร็วเร็วมายาวขี้มา มามายาวขี้เร็วเร็วจับมันไว้มึงลูกว่าท่านใด มันหนักก้นจีละ มันหนัก เอาหนึ่งสองสาม ดึกขึ้น เอาดึก ดึก ดึก มันคือดักดากแค่เดียวนี้เอาดึกขึ้น เอาดึก จมน้องขึ้นแม่ โอ้ยดึกว่าขึ้น โอ้ยดักยังไงมันสิหนักแท้ กูเงินแห้ง ว่างน้องนี่นี่ว่างน้องพี่แม่มาขี้มักตุ้ยทำไม
เมียปล่อย ปล่อยเสื้อพี่
นี่แม่ขี้มักตุ้ยไหมล่ะนี่แม่ขี้หมามักตุ้ยดูเขาสิถ่ายรูป
ขี่บัวนี่ ขี่บัว อือขี่บัว ขี่บัว
เอาขึ้นป้ายเลย มึงมึงขามันสิไป เออเออ โอ้อาศัยเฮาตัวละเนาะ เอาเอาเร็วเร็ว
ฮี่กับกับฮี่กับกับเลย
มักพิการนี่ก็ได้เบิ่งอย่าไปขั้นแขวมันยาเจียวขึ้นใส่อย่าไปจับพอแล้วยาเจียวขึ้นใส่ มา เอา กูน่ะกัดแขวยกถวดปวดยกถูเอาขึ้นเองขึ้นเอง ขึ้นเองเอาขึ้นขี้มัน พุ่นอาศัยมือยาม ลุกแม่ตุ้ยมานี่ เอาตุ้ยลุก ได้ไปใช่ได้ไป
ฮี่กบกบเลยฮี่กบกบ
ปีนปีนเอินมันเนี่ย